สวัสดีครับ กลับมาพบกับ nana สาระเช่นเคยครับ วันนี้ครับ nana สาระก็ยังคงมีสิ่งดีๆ มาแนะนำกับทุกๆท่านอีกแล้วนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือวิธีการสมัคร และก็การใช้งานตัว Copilot นะครับ ตัว เอ ไอ ตัวนี้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะ search หาในส่วนของ Google นะครับ ก็คือ search หา Copilot ตัวนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวที่เป็น เอ ไอ ของเขานะครับ ตัว Microsoft Copilot นะครับ ยู เอ ไอ นะครับอ่าตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับเว็บไซต์เขาก็จะประมวลผลนะครับ ขึ้นมาเป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้ครับ เขาก็จะขึ้นคำว่า สวัสดี ฉันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ผมแนะนำทุกๆท่านนะครับว่าให้ทำการสมัครแล้วก็ล็อกอินเข้าไป เนื่องด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวธรรมดาแบบนี้โดยที่ไม่ล็อกอินเนี่ย มันก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ แต่ทีเนี้ยบางทีบางคำสั่งนะครับ หรือว่าบางคำที่เราสั่งไปเนี่ย มันอาจจะไม่เกิดผลนะครับ หรือว่าการประมวลผลไม่ดีเท่ากับการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะแนะนำวิธีการเข้าใช้งานแบบนี้ไปนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ครับ แล้วก็กดปุ่มลงชื่อเข้าใช้อีกทีหนึ่งที่เป็นปุ่มสีดำๆตรงนี้นะครับ รอเว็บไซต์ประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นครับวิธีการสมัครครับ มันจะขึ้นให้เรากรอกอีเมล หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ อันนี้ในส่วนของกรณีคนที่เคยสมัครไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยสมัครครับ เราต้องมาที่ตรงนี้ครับ ไม่มีบัญชีใช่ไหม สร้างเลยนะครับ เราคลิกไปที่ตรงนี้ได้เลย อ่ารอเว็บไซต์ประมวลผลสักครู่หนึ่ง เขาก็จะทำการให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลนะครับ แล้วก็มีคำคำหนึ่งครับ ที่มันขึ้นขึ้นมาก็คือใช้อีเมลของคุณแทนนะครับ นี่ผมก็จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นผมก็จะทำการใส่อีเมลของผมครับ อ่า อย่างนี้ลงไป ตัวอีเมลของผมตัวนี้ก็จะเป็นอีเมลที่ผมสร้างขึ้นมาเฉพาะกิจนะครับ อ่า เอาไว้สำหรับนะครับ มานำเสนอแล้วก็บรรยายทุกท่านฟังนะครับ อ่า จากนั้นครับ เขาก็จะถามเราครับว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่ ตรงส่วนนี้เราก็สามารถกำหนดลงไปได้เลยนะครับ ผมก็จะลองกำหนดดูแบบมั่วๆดูแล้วกันนะครับ อ่า ปีนะครับ เราก็กำหนดลงไปนะครับ อ่ะไปประมาณนี้เนาะ ผมลองสร้างมั่วๆดูนะครับ อ่ะกดปุ่มถัดไปนะครับ อ่าเขาก็จะบอกว่า <laughs> เขาส่งรหัสไปที่อีเมลของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดอีเมลนะครับ ที่เขาส่งมา อ่า นะครับ คลิกเข้าไปครับ ยืนยันนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าโค้ดอีเมลของเราคืออะไรนะครับ ตรงส่วนนี้ นี่ เราก็สามารถคัดลอกไปได้เลยนะครับ ไปใส่ ใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ่มถัดไปครับเพื่อยืนยันการ เข้าใช้นะครับ เขาจะบอกว่าช่วยเราปราบหุ่นยนต์นะครับไขปริศนานะครับ อ่า ใช้ลูกศรนะครับหมุนวัตถุไปยังทิศทางเดียวกันกับมือ อ่าอย่างนี้นะครับแล้วกดส่งเข้าไปครับ อ่าเรียบร้อยครับเราก็จะทำการนะครับปราบหุ่นยนต์ได้สำเร็จเรียบร้อยครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าในส่วนของตัวเว็บไซต์ของเขานะครับ เมื่อทำการล็อกอินและก็เข้ามาในหน้าตาของตัว Copilot ตัวนี้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับตัวที่เรา ก่อนที่เราจะล็อกอินเข้ามาครับทีนี้ผมจะมี prompt ให้นะครับตัวนี้ผมจะลองสร้างขึ้นมาสร้างแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ อ่าแบบอย่างนี้เลยผมจะลองคำแค่นี้ดูก่อนนะครับ และจากนั้นผมก็ทำการนะครับ เอามาใส่ อ่าลองให้ เอ ไอ เขาประมวลผลดูนะครับว่าเขาจะสร้างเป็นลักษณะแบบไหนนะครับนี่ เราก็จะได้นะครับ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับพรบนะครับเห็นไหมครับการประยุกต์ใช้และกรณีศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะขึ้นมาให้แบบลักษณะแบบนี้ ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้เราก็จะต้องกำหนดคำนะครับหรือว่าคำสั่งที่มันครอบคลุมมากกว่านี้นะครับทีนี้มาดูตัวที่สองครับผมจะลองให้เขาออกแบบนะครับออกแบบกิจกรรมที่เป็นแบบ Active Learning ครับ ผมก็จะทำการคัดลอกมาแล้วก็วางข้อความใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าก็ต้องรอนะครับรอเว็บไซต์เขาประมวลผล เห็นไหมครับกิจกรรมที่หนึ่งกรณีศึกษาและการวิจัยครับเห็นไหมก็จะขึ้นวัตถุประสงค์ขั้นตอนกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่สองก็คือการสัมมนาแล้วก็อภิปรายนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย อ่าเขาก็จะขึ้นมาให้อ่าเราแบบ ได้เลือกนะครับจริงๆแล้วเราก็ไม่ไม่ได้ว่าจะเอาในส่วนของตัว ที่เป็น เอ ไอ ไปใช้งานทั้งหมดเราจะต้องมาคัดเลือกทีหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะทีนี้นอกจากการสร้างพวกเหล่านี้นะครับ เรายังสามารถสร้างบทละครได้ด้วยนะครับ นี่ผมจะลองสร้าง บทละครที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือบทละครที่เกี่ยวกับแนวสืบสวนสอบสวนนะครับพระเอกเป็นผู้กองนางเอกเป็นหมออะไรประมาณนี้ครับเราลองให้เขาสร้างดูครับว่าเราจะได้บทละครเป็นแบบไหนนะครับ กดสร้างเข้าไปครับรอเว็บไซต์เขาประมวลผลนะครับเขาก็จะออกแบบมาเลยนะครับบทละครความลับแห่งคดีเห็นไหมครับก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เขาจะออกมาเป็นฉากที่หนึ่งฉากที่สองนะครับนี่ นี่แล้วก็มีนะครับ การพูดคุยนะครับของพระเอกกับนางเอกด้วยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถกำหนดฉากได้เองนะครับ ว่าเราอยากได้กี่ฉาก ฉากไหนฉากไหนที่จะเราจะทำแบบให้เป็นแนวของเราก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใส่คำสั่งหรือว่าพร้อมของพวกเรานั่นเอง มาดูอีกตัวหนึ่งครับก็คือการสร้างรูปภาพครับ ผมจะให้ เอ ไอ ตัวนี้ลองสร้างรูปนกฟีนิกซ์ที่เป็นสีแดงนะครับ ที่บินอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็มีเปลวไฟนะครับ ออกมาจากปีกนกดูนะครับ อ่าลองสร้างเข้าไปนะครับ เวลาที่เราจะสร้างอะไรเราจะต้องนะครับ พิมพ์คำสั่งนะครับ ให้มันครอบคลุมในสิ่งที่เราได้นะ ตัวนี้ก็อาจจะประมวลผลอาจจะช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เราสร้างรูปเนี่ยมันก็ต้องมีพวกกราฟิกพวกอะไรอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นรูปนกฟินิกซ์นะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาเปิดให้ดูขยายให้ดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รูปภาพพวกนี้เราสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นความคิดของพวกเรา เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์อะไรนะครับอ่าแล้วก็ลองมาดูสร้างรูปภาพอีกแบบนึงครับนี่ผมใส่สร้างภาพนักเรียนชายอายุ สิบหก ปีสวมเครื่องแบบนักเรียนครับ โดยการใส่เสื้อสีขาวแขนสั้น แล้วก็กางเกงสีดำขาสั้นนะครับ ลองดูว่า เอ ไอ เขาจะสร้างมาให้แบบไหนนะครับ อ่าแล้วก็กด Enter ลงไปนะครับ รอเว็บไซต์ประมวลผลสักครู่หนึ่ง นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของพวกเราอีกแหละนะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนเนาะ อ่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นรูปนักเรียนนะครับที่เราทำการสร้างขึ้นมานะครับนี่เป็นแบบนี้ นะครับ เราอยากได้แบบไหนเราก็ต้องกำหนดคำนั้นๆลงไปนะครับ อ่าผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านไม่มากก็น้อย ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง nana สาระกับผมด้วย เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ไปหาเนื้อหาไปหาคอนเทนต์ดีๆ มาแนะนำกับทุกๆท่านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ